วาระต่อไปเป็นการเจริญสมาธิภาวนา นั่งขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง ดำรงสติ คือความรู้ตัวของเรานี้ให้อยู่ใน หลักที่เป็นปัจจุบันธรรม ในเวลานี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้ จะไปพะวงเรื่องอดีต เพราะอดีตมันล่วงไปแล้ว แล้วก็อย่าไปกังวลในเรื่องอนาคต มากำหนด เป็นส่วนที่ถือว่า เป็นการเจริญ อานาปานสติ ที่เราสวดไป ท่านก็ ให้ความหมาย และก็มีประโยชน์ ถ้าเรามีการเจริญย่อมทำ ส่วนที่เป็นองค์ประกอบให้เกิดความรู้เห็น นั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเราก็มากำหนดกัน กำหนดไม่มากใช้เวลาไม่นาน แต่ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง ผมก็จะไม่มีการกล่าวใครมาก เพราะถือว่า เราก็เป็นผู้ที่มีความรู้สึกตั้งใจอยู่แล้ว เราก็ตั้งใจของเรา ตั้งมโนปณิธาน กำหนด อานาปานสติ ลมหายใจ เป็นส่วนประกอบของ มหาภูตรูปเป็นส่วนของรูปขันธ์ เราถือเอา เราเอาจุดนี้ เป็นจุด สร้างความรู้สึกให้มี ความรู้สึกความเป็นหนึ่งแห่งความมีสติ ลมหายใจเข้า ถือว่าเป็นส่วนของกระบวนการ ของร่างกายที่มีส่วนของการทำหน้าที่ ลมหายใจเข้า เราก็กำหนด ลมหายใจเข้าก็รู้จักว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็รู้จักว่าลมหายใจออก แล้วก็กำหนดจุดนี้ เราจะได้สัมผัส สภาวะที่มันเป็นส่วนประกอบของ เรื่องของ ขันธ์ที่เราถือว่าเป็นส่วนของขันธ์ ของส่วน ที่เป็นส่วนของชีวิตด้านสุขภาพจิต เราจะได้เห็นว่าสังขารมันเป็นอย่างไร สังขารภายนอก เป็นองค์ประกอบของด้านวัตถุ สังขารส่วนนามธรรม เป็นอาการของ ความรู้สึก แล้วก็กำหนดของเรา ดู มีอะไรบ้างในพื้นที่นี่เขาจะทำหน้าที่เขาจะแสดง เป็นของจริงหรือของปลอมเป็นของที่ทำให้เกิดความรู้สึก มีคุณหรือมีโทษ เราเป็นผู้ทำหน้าที่ในการศึกษา ตั้งอยู่ในฐานของความเป็นผู้ตามดูตามรู้ตามเห็น ที่ท่านเรียกว่าผู้รู้ ผู้รู้ผู้ตื่น เราได้ตั้งสติกันได้ทำกันไม่ใช่เวลามากหรอก ได้สร้างความเข้าใจกับตัวเองให้มากๆขึ้น